เห็ดเศรษฐกิจเป็นสินค้าทางการเกษตรที่สำคัญของอำเภอบางแพ เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของพี่น้องเกษตรกร ทำให้เกิดการจ้างงาน สร้างการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจภายในชุมชน นอกจากนี้เห็ดยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ มีคุณค่าทางอาหารและสรรพคุณทางยา สามารถนำไปประกอบอาหารที่หลากหลาย ช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารได้ อีกทั้งกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการนำเศษเหลือจำพวกขี้เลื่อยมาใช้ประโยชน์ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า กระบวนการผลิตก็สามารถผลิตได้โดยไม่ใช้สารเคมี มีความปลอดภัยทั้งตัวผู้ผลิตและผู้บริโภค สำนักงานเกษตรอำเภอบางแพจึงได้ส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร โดยใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ ประชุมถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ เพื่อให้มีความเข้าใจในแนวทางการพัฒนาและการดำเนินงาน การพัฒนาอาชีพการเพาะเห็ด ประชุมเชื่อมโยงระหว่างเครือข่าย เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างกัน รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร เพื่อนำไปปรับใช้ในการผลิตเห็ด ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลของกลุ่มเกษตรกร เพื่อรวบรวมมาวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค และโอกาส เป็นข้อมูลในการกำหนดแนวทางการพัฒนาสินค้า ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกร ดำเนินการขับเคลื่อนให้คำแนะนำตามแนวทางการพัฒนาเห็ดเพื่อให้เป็นสินค้าเด่นของอำเภอบางแพ สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่แสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆ เท่าทันสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไป และสนับสนุนเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น เพื่อเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติงานในพื้นที่ รวมทั้งการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรในด้านองค์ความรู้ และวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น มีการติดตามการดำเนินงานเป็นระยะ เพื่อติดตามความคืบหน้าให้เป็นไปตามแผนงานและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ การนำระบบส่งเสริมการเกษตร 5 องค์ประกอบ ไปขับเคลื่อนการดำเนินงาน การส่งเสริมเห็ดเศรษฐกิจ เพื่อพัฒนาเป็นสินค้าเด่นของอำเภอบางแพ พัฒนาเป็นแหล่งผลิตเห็ดครบวงจร เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐาน มีความปลอดภัย เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และประสบการณ์ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน สามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ต่อไป
นะครับว่าได้ยอดผลผลิตเท่าไหร่เก็บ